อ่าสวัสดีค่ะเพื่อนๆเจอแล้วนะคะ วันนี้เราจะแกงส้ม ดอกมะรุมค่ะ กับยอดมะรุมแล้วก็ฝักอ่อนๆนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำลงไป ใส่พริกแกงส้มเครื่องแกงส้มนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บใส่มะขามเปียก ใส่ สิ่งอะไรที่เราชอบคิดว่าอร่อยเราใส่ลงไปค่ะ กับเครื่องแกงส้มเนี่ยค่ะ ผงปรุงรสอะไรใส่ให้เรียบร้อย พอน้ำเดือดแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็ เราไม่ได้แกงปลาสดนะคะ วันนี้เราจะแกงกุ้งขาวค่ะ ใส่กับกุ้งขาวเราปอกแล้วก็ผ่าหลัง ล้างน้ำสะอาดลวกน้ำเกลือแล้วก็มาใส่ค่ะ เรียกว่าแกงส้มดอกมะรุมกุ้งขาวค่ะ อ่าพอ โอเคไหม ค่ะนี่ค่ะ เป็นไงป้อนรสชาติ
อร่อยแล้ว
แซ่บค่ะแซ่บ แล้วทีนี้เราก็จะใส่นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
นะคะ บ้านนี้ชอบกินน้ำแกงส้มค่ะก็เลยใส่น้ำเยอะหน่อยแล้วแต่เราชอบนะคะเพื่อนๆเราชอบยังไงเราก็ใส่ไปเลยค่ะแล้วมันจะออกมาแซ่บเอง โอเค เราชิมรสถูกใจแล้วนะคะเพื่อนๆเราถึงใส่ผักผักคือขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ วันนี้เจริญอาหารอีกแล้วนะคะ อ้าวคงจะได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆว้าว สุดยอดค่ะ เป็นการเป็นอันว่าแกงส้ม ยอดมะรุมใส่กุ้ง เสร็จแล้วนะคะโอเคปิดแก๊สได้ค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะเพื่อนๆอ่า
เสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากค่ะ
อ่าเพื่อนๆเมื่อกี้เราแกงส้มเสร็จแล้วนะคะเราจะกินหลายอย่างวันนี้เราก็เลยต้องมายำกุ้งกันอีกหนึ่งเมนูค่ะ เราเตรียมพริกนะคะเราเอาพริกไปปั่นปั่นเสร็จแล้วก็มาเทใส่กระมังเสร็จแล้วใส่อะไรต่อว่ามา
ใส่น้ำปลา ใส่มะนาว นี่น้ำมะนาวอยู่เนี่ย
น้ำมะนาว นี่ค่ะ แล้วแต่นะคะเพื่อนๆว่าเราจะชอบเปรี้ยวไหมเราจะชอบอะไรเราก็ใส่ น้ำปลา อากาศร้อนค่ะทุกวันนี้ แล้วก็โควิดก็ระบาดเราก็เลยต้องทำกินเองอยู่ที่บ้านทุกทุกทุกมื้อนะคะ อาหารของเราเราต้องทำเอง อ้าวเราก็จะใส่หมูบดนะคะ ใครชอบอะไรก็ใส่ลงไปนะคะเพื่อนๆ
หมูบด
อ่า พอแล้วค่ะ เราใส่กุ้งค่ะ กุ้งเราลวกเกลือเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เราตอนเราเลือกเราก็ลวกเราก็จะใส่เกลือตั้งน้ำเดือดแล้วก็ใส่เกลือลงไป พอได้ที่แล้วเราก็ใส่กุ้งลงไป อ๋อกะว่าสุกไม่ต้องให้สุกจนมากนะคะสุกพอดีพอดีแล้วก็ตักขึ้นมาค่ะ แล้วก็มาล้างน้ำเย็นล้างน้ำเย็นแล้วก็เอามา ใส่ตะแกรงไว้ให้สะเด็ดน้ำ แล้วเราก็เอามาปรุงได้เอามา ยำได้ค่ะ กุ้งของเราเองนะคะเพื่อนๆที่เราจับกุ้งกันวันนั้นเราก็เอากุ้งที่เหลือจากก้นบ่อเราก็จะเอามา แกะ
ทำอาหาร
ผ่าหลังใส่ตู้เย็นไว้ฟิตเราจะกินแล้วก็เอามาละลายน้ำแข็งแล้วเราก็มาทำอาหารค่ะ อ่าเสร็จแล้วนะคะผสมกันดีแล้ว
ต่อไป ใส่หอมแหละหอมใหญ่
เราก็จะใส่หอมใหญ่นะคะเราหั่นแล้วเราก็คั้น
บีบ
บีบคั้นใส่เกลือนิดนึงแล้วก็ไปล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็มาใส่ค่ะเพื่อนๆ ใส่ลงไปนะคะใส่ลงไปเลย ชอบกินผักมากแล้วก็จะใส่มากนะคะเพื่อนๆ ใส่ใส่ใส่ ใส่ลงไป โอเค อ้าว ใส่ผงนัวขอช้อนค่ะน้ำซุป ใส่ผงนัวนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึง โอเค คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆ อ้าว น้องป้อนชิม เป็นยังไงบ้างลองชิมดิ เดี๋ยวแม่ตักให้ ตักน้ำอ้าว ชิมดูว่าเป็นยังไง โอไม่โอนะคะเพื่อนๆชิมมีแผนกชิมค่ะ
อร่อยละ
ใส่อะไรไหม
ไม่ใส่ละ
อ่าเปรี้ยวไหม
เปรี้ยว อร่อย
มากไหม
พอดี
อ่าใส่นี้ไหม
ใส่
อ่าเราก็จะใส่นิดนึงนะคะเพื่อนๆมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองต้นหลังบ้าน
มะม่วงค่ะ
ที่คลิปนั้นเราไปสอยกันมาค่ะนี่เราเลือกลูกที่ดิบนะคะ ที่เหลืออยู่ลูกดิบๆมาแล้วก็มาใส่ยำ แค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะเพื่อน กระมังนี้นะคะงบ ไม่กี่บาทในยุคโควิดกินได้สบายๆค่ะ กุ้งราคาไม่ดีนะคะกุ้งก็ถูกโอ้โหคนสวยมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ พี่ปานาอาทุกท่านน้องโปรแกรมมาสวัสดีนะคะ สวัสดีแล้วสวัสดีสวยๆอีกครั้งสวัสดีค่ะ โอ้ ผู้ช่วยใหญ่ที่สุดในบ้านนะคะเพื่อนๆมาสวัสดี อ้าวเรียบร้อย อ้าวจานมาพร้อมเสิร์ฟเดี๋ยววันนี้ดูกับข้าวเช้านี้ของเรานะคะเพื่อนๆว่ามีอะไรบ้างอ้าวแล้วก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆ กินเองทำกินเองที่บ้านที่บ่อของเรานะคะที่บ่อกุ้งของเรา ทำกินเองแบบบ้านๆเราไม่ได้ไปตลาดเราก็ไม่ได้ซื้อผักมาลองจานก็ไม่เป็นไรนะคะไม่มีผักรองจานก็อร่อยได้ค่ะ
จ๋า
จ้าว่าไงคะคนสวย
เราไปตลาดทีหนึ่งนี่
อยู่ได้
อาทิตย์กว่าๆเนาะ
อยู่ได้เป็นครึ่งเดือน เป็นครึ่งเดือนค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวก่อนนะคะคุณหลานอ้าวเรามาดูกันนะคะเพื่อนๆว่าวันนี้เรามีอะไรบ้างอ้าวน้องน้ำซุปยกมา อ่าวันนี้เรามีแกงแกงขี้เหล็กใส่หมูย่างนะคะ อ้าวยกมา อันนี้เป็นแกงส้มมะลุม
ที่ทำไว้
ที่เราแกงกันนะคะ หมูทอด
หมูทอดน้ำปลา
เอาเอาชามขาวมาลูกเอาชามขาวมาแล้วก็มีหมูบด นะคะเพื่อนๆ หมูบดใส่เครื่องปรุงเพราะเรามีเด็กแล้วก็ทำอาหารที่ไม่เผ็ดให้เด็กให้หลานเราด้วยนะคะ อ่า นี่ค่ะ ให้เห็นทุกเมนูเลยนะคะ ในยามเช้าของเราวันนี้ว่าเรากินข้าวกันที่บ่อกุ้งของเรา มีอะไรบ้าง โอเคค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้จะจบกันเพียงแค่นี้นะคะ
ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์
บ๊ายบาย
กดติดตามเป็นกำลังใจให้อ้ายกับเอ็มด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ